ส
ก็ประมาณ
บายดีสบายดีอยู่สายอยู่สาย
อยู่เวียงจันทน์
โดย โดย สบายดีเช่นเดียวกัน อืม อยู่เมืองน้ำบางพู้นน่ะอ้าย แล้วปัจจุบันอ้ายอยู่ไสน้อ ຂໍຖາມ
เตอเฮาเตอเฮาแปลว่าตาย
จะรู้ว่า
อยู่ป่าหมงเจ้าอยู่ลำป่าก็ยังบ่ฮู้ป่าหมงมาโอ้โห
เตอ
เศร้า
เสาที่เก่าไม่มาแล้วเออ
ถูกต้อง
ຂໍໂທດເດີ້ ເພິ່ນປ່າມົ້ງຫັ້ນຢູ່ເມືອງໃດແຂວງໃດລະ ຢູ່ເມືອງຈີນຕິ ອັນນີ້ຢູ່ເມືອງລາວເດີ້ ຄົນລາວ
คนละ
เจ้าไอ้สร้างไอ้นี่เนี่ย
ก็เจ็ดกิบตลก
ป่าหมงป่าหมงไปลำป่าป่าหมงไปลำป่ามีแต่เปลี่ยนนางอยู่ลาวโอ้เฮาอยู่ลาวโอ้เจ้าบ่ฮู้ป่าหมงภาษาลาวภาษาลาวเตียนหั่นนะเจ้าบ่ฮู้ภาษาลาวอ่ะภาษาลาวก็เตียนโครงการสาลีป่าหมงมาเลยป่าหมงจังจื้อวินเจ้าเห็นอ่ะ